อ๋อ วันนี้บทเรียนง่ายดีแฮะ ฮะ ผีเสื้อนี่นะ เข้ามาได้ยังไงกันนะ เย้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ย ตามบทเรียนไม่ทันแล้ว ผีเขียนเล่น ฉันเชื่อว่าพวกเธอคงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับพวกมันมาบ้าง แต่ใช่ว่าพวกผีเขียนเล่น จะมีแต่พวกที่อันตรายถึงชีวิตนะ บางที พวกเธอก็ชินกับมันซะจนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ารอบๆตัวเธอน่ะมีผี สวัสดี ฉันวงกตจากเพจ Ghost Room ผีบ้านแกสิ ก่อนหน้านี้ฉันแนะนำวิธีแก้ปัญหาเจ๋งๆให้พวกเธอไปเยอะเลย เพราะงั้นวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องของพวกผีเขียนเล่นกันบ้าง ถึงเจ้าพวกนี้จะไม่ได้ฆ่าใครก็จริง แต่พวกเธอก็ควรระวังตัวกันเอาไว้บ้าง นิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ถ้าพูดถึงผีที่โรงเรียน สถานที่ที่อดนึกถึงไม่ได้เลยก็คือ ห้องน้ำ ห้องน้ำ นี่ใช้เสร็จหรือยังอ่ะ จะเข้าต่อ เร็วๆสิ ยังใช้ไม่เสร็จ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ยังใช้ไม่เสร็จ ผีสิงส้วม มันจะมาสิงในส้วมเวลาที่มีคนอยากเข้า โอ้ยรอดไปที เกือบไปแล้วไหมล่ะ แม้แต่ในห้องน้ำเองก็อย่าหวังว่าจะรอดเลย ระวังจะเจอกับแก๊งผีห้องน้ำด้วยล่ะ ผีไททัน ผีสาดน้ำ ผีแอบถ่าย และผีเคาะประตู โรงอาหารเองก็น่ากลัวไม่แพ้กัน เพราะว่าทันทีที่เธอจะลดความอ้วน พวกผีคาราวานร้านอร่อยก็จะเข้าโจมตีเธอ
ก๋วยเตี๋ยวไหม วันนี้มีหมูกรอบนะ
สั่งเลยจ้า 2 อย่าง 20 จ้า
อร่อยนะลูก หอมๆเลย
และก็เพราะว่ามีอาหาร พวกผีที่ตามมากับอาหารก็เลยเต็มไปหมดเลย ผีชาไข่มุก มันจะเป่าไข่มุกเคลือบน้ำลายมาติดที่เสื้อเราอะสกปรกไฟ ผีเพื่อนปรุงให้ ผีที่คอยเปลี่ยนก๋วยเตี๋ยวน้ำใสของเราให้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนรก อะไรเนี่ย ไปซื้อน้ำแป๊บเดียว กลายเป็นแบบนี้ได้ไงอะบางตัวก็ตามรังควานเราไปถึงห้องเรียน อย่างเช่นช่วงใกล้เที่ยงก็จะมีผีกลิ่นอาหารลอยมาจากนอกหน้าต่างอะโอ้ยหอม โอ้ยไม่ไหวแล้ว ก็อย่างที่เห็นสถานที่นะมันก็เป็นแค่ตัวกลางหนึ่งที่ทำให้ผีโผล่ออกมาก็เท่านั้น ที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นห้องน้ำหรือว่าโรงอาหารก็ได้ พวกมันน่ะจะซ่อนตัวอยู่ทุกซอกทุกมุมในโรงเรียน เข้าสิงในตอนที่พวกเธอเผลอ หรือแม้แต่พร้อมที่จะเกาะติดพวกเธอกลับบ้านต่างหากล่ะ อย่างในห้องเรียนบางทีก็มี เฮ้ย วงกต นี่ตื่นเร็ว อาจารย์จะ ผีแปรงลบกระดาน เจ็บมากเลย ผีแอบถ่าย บางตัวก็คาดไม่ถึงเลยอะไม่รู้ว่าตัวนี้ผีไหมแต่ฉันกลัว เฮ้ย พักนี้นายอัพรูปผู้หญิงคนนี้บ่อยจังเลยอะเธอเป็นใครหรอ น่ารักดี เธอคนนั้นน่ะ คือฉันเอง บางตัวก็ตามรังควานเราไม่ว่าเราจะเดินไปไหน น่ารำคาญสุดๆเลย อย่างเจ้าผีขี้แซวตัวนี้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะว่าถ้าไม่ตอบโต้มัน พอมันเบื่อ เดี๋ยวมันก็ไปเอง เฮ้อ สิ่งที่ฉันจะบอกก็คือ ผีเขียนเล่นในโรงเรียนน่ะมีหลากหลายมาก และหลายๆตนที่ฉันยกมาเล่าให้พวกเธอฟังน่ะมักจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือไม่สบายใจอยู่บ่อยๆ เด็กๆอย่างพวกเธอก็โตกันแล้ว คิดให้ดีๆก่อนจะทำอะไรก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ อุตส่าห์มาเตือน ขอบคุณหน่อยละกัน ขอบคุณครับ เฮ้ย พิมพ์ผิด ทำไงดี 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 ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ฉันด้วยก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะมาเล่าเรื่องผีเขียนเล่นให้พวกเธอฟังอีก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Punica ก็ไปกดซะ กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์เพจ Ghost Room ผีบ้านแกสิเอาไว้ด้วยล่ะ แค่นี้ก่อนนะ ฉันต้องรีบไปแก้ตัวแล้วอะทำไงดี ทำไงดี ทำไงดี ทำไงดี